สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเย็นแบบนี้กันหน่อยนะครับโอ้โหเอาแล้วยังไงครับรอลุ้นเลยนะครับแมนยูจริงจังยื่นข้อเสนอสู่ขอเซสโก้ครับและเจ้าตัวเนี่ยก็พร้อมจะฟันธงอนาคตครับในสัปดาห์หน้าด้วยสำหรับเบนจามินเซสโก้นะครับ ข่าวนี้ครับออกมาจากสปอร์ตคลับนะรายงานว่าแมนยูเนี่ยได้ยื่นข้อเสนอที่จริงจังเพื่อคว้าตัวเบนจามินเซสโก้แล้วโดยแข้งรายนี้จะตัดสินใจเรื่องอนาคตของตัวเองในสัปดาห์หน้าด้วย ดาวเตะวัย 19 ปีครับกลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงตลอดหลายวันที่ผ่านมาหลังตกเป็นข่าวว่าได้รับความสนใจจากหลายทีมระดับท็อปแถมเขาก็เพิ่งยิงประตูโทนช่วยให้เรดบูลซันบวกเอาชนะลิเวอร์พูลในเกมอุ่นเครื่องด้วย ก่อนหน้านี้ครับมีข่าวว่าจอห์นเมอร์ทัฟเนี่ยได้เข้าพูดคุยกับตัวแทนของเซสโก้แถมแมนยูเนี่ยก็เริ่มเจรจากับซันบวกแล้วด้วยล่าสุดครับสื่อจากสโลวีเนียเนี่ยรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ยื่นข้อเสนอที่จริงจังให้กับซันบวกพิจารณาแล้วและพวกเขาก็หวังคว้าชัยในศึกชิงลายเซ็นของกองหน้ารายนี้แต่ไม่ได้เปิดเผยตัวเลขว่าเท่าไรกัน รายงานก็บอกอีกนะว่าเชลซีกับปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยก็ร่วมประมูลด้วยขณะที่เซสโก้ก็ยังได้รับความสนใจจากทั้งนิวคาสเซิลยูไนเต็ดบาเยิร์นมิวนิกบรูเซียดอร์ทมุนด์และแอร์เบไลป์ซิกนะครับ รายงานก็อ้างอีกนะว่าเซสโก้เนี่ยจะตัดสินใจอนาคตของตัวเองภายในสัปดาห์หน้าหลังจากที่เขาเนี่ยเริ่มต้นฤดูกาล 2022 ถึง 2023 ได้อย่างน่าจับตามองเลยทีเดียวโดยทำไปแล้ว 2 ประตูกับ 1 แอสซิสต์จากการลงสนาม 3 นัดบนทุกรายการ เบนจามินเซสโก้ครับทำไปแล้ว 13 ประตูกับ 8 แอสซิสต์จากการลงสนาม 41 นัดเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาโดยก่อนหน้านี้ครับมีข่าวว่าซันบวกจะเรียกค่าตัวราวประมาณ 45 ล้านปอนด์สำหรับหัวหอกที่ยังมีสัญญาอีกถึง 4 ปีด้วยกันสำหรับเบนจามินเซสโก้นะครับ โอ้โหตอนนี้มีข่าวว่าแมนยูเนี่ยได้ยื่นข้อเสนอแบบจริงๆจังๆเนี่ยไปให้ซันบวกพิจารณาแล้วเพื่อที่จะเอาเบนจามินเซสโก้นะครับแล้วทางสื่อเองเนี่ยก็บอกอีกนะครับว่าเบนจามินเซสโก้เนี่ยจะตัดสินใจอนาคตของตัวเองภายในสัปดาห์หน้าด้วยนะครับเราก็ต้องมารอดูกันต่อนะครับว่าเจ้าหนูวัย 19 ปีรายนี้จะเป็นยังไงต่อในอนาคตนะครับก็ต้องมาตามดูกันยาวๆไปเลยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงเย็นแบบนี้ครับสวีดัสสวัสดีครับ